กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องคำกอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คำกองสิพามารับชมหรือว่าเที่ยวทะเลพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เฮาก็มาฮอดทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มารับชมทะเลพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย ว่างๆ เนาะ เห็นเนาะ งามแฮงดีพี่น้อง อ้าว วางกล้องลงต่ำๆ ก่อน แปงกล้องก่อนเด้อ มาตอนค่อยค่ำลงแลงพี่น้อง นี่ตะเว็นกำลังสิตกเนาะ ตะเว็นกำลังสิตกเลย ทางนั้นป่าพร้าวทั้งหมดเนาะ ทะเล ทะเล เที่ยวทะเลพี่น้องเอ้ย มาหาหอยแต่บ่ได้หอย ก็เลยมาให้เบิ่งน้ำแทนเนาะ รับชมทะเลแทน บ่มีหยังหลาย เพิ่นว่าทะเลย่อมมีคลื่น ชีวิตจะราบรื่นย่อมมีอุปสรรค เพิ่นว่า มื้อนี้น้ำบ่แฮงปานใดท่านผู้ชมเอ้ย น้ำคลื่นบ่แฮงปานใดมื้อนี้เนาะ โอ้ย อันนั้นแม่นเฮือหาปลาเขา เบิ่งสิซูมให้เบิ่งเด้อ นี่แม่นเฮือหาปลาเขาเนาะ เนาะ ไกลอีหลีพี่น้อง เฮือเขาหาปลา เนาะ เขานั่งตึกเบ็ดพี่น้อง นั่งตึกเบ็ดเนาะ นั่งตึกเบ็ด สวยงาม สวยงามพี่น้องเอ้ย อ้าว บาดนี้หมาก็อาบน้ำทะเลพี่น้องเอ้ย หมาก็อาบน้ำทะเล โห นี่ หมาเล่นน้ำทะเล สุดยอด หมาก็อาบน้ำทะเลพี่น้องเอ้ย โห คักๆๆๆๆ หมาก็อาบน้ำทะเลพี่น้อง โอ้ โอ้โห มันก็มีความสุขอีก ว่ายหน้าเข้ากองเลย อย่ามา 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 ว่ายหน้าเข้ากอง พู้นอาบน้ำพี่น้อง นี่เฮาก็มากับรถจักรพี่น้อง นี่เนาะ มากับรถจักร มีหลายคนพี่น้อง แล้วก็มีรถซาเล้งนำเนาะ เครื่องของกินครบทุกอย่างเนาะ ไปเบิ่งเขาหาหอยเลยบาดนี้เนาะ <laughs> ได้บ่ปลา <laughs> เออ เห็นแต่แบกกระด้งอย่างเดียวนี่ อ๋อ มีเขาก็ตึกกระด้งพอ เอากระด้งมาตึกอยู่ทะเล แม่พอดาม อ้าว โป่งลงแล้วแม่บัดนี้ เออ อันเด บ่ได้เพิ่นว่า ไปเบิ่งเขาหาหอยบัดนี้ นี่คนหาเก็บหอยพี่น้อง อ๋อ ยังให้เบิ่งในหอยอ่ะ
โอ้ หน่วยใหญ่แท้นี่
ปาโต
หอยทั้งหลุมไม่ให้ใหญ่นี่
<laughs>
หอยข้างคนสีดำๆ มันได้
โอ้
ข้างคนสีดำๆ มันได้หน่วยปะ
เออ
ว่าผัวบ่พร้อมเมียบ่เพียง เห็นมาคนละทิศคนละทาง
เออ แนวมันละเนาะ
คู่ไผคู่มัน ลูกก็ตามมาเยอะอยู่ โตละเมียอยู่ทางนึง ผัวอยู่ทางนึง ไอ้ผัวค่อยก็ปุ่มข้องแหผู้
เบิ่งเขาหาหอยก่อน
ตาย
เบิ่งได้ล้มในเด้อเบิ่งด่าอันขากล้องล้ม
ขากล้องล้มแล้วจ้ะ
อันบ่มีปัญหาบ่
มันยากมันสาย เฮาหมดจุ่มเจแต่เฮาเฮาปะเลยแค่ ตามมาลูกเอ้ย
เจ๊ใช่หอยอ่ะ
ของเป็นหยาเด้อหอยเด้อ
อ๋อ เต็มถุงทั้งน้ำทั้งหอย
ทั้งน้ำทั้งหอย
เออ ทั้งน้ำทั้งหอยได้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ หอยแมงภู่คนดำๆ เด้อ
อัดคลิปลง YouTube ได้
งานขึ้นมาเอ็นนี่เนี่ย เต้นหอยเด้อ
<laughs>